ผลไม้เต็ม ส้มครับ ลูกแต่ลูกสวยๆ ผลไม้อยู่แมคโครจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ ทับทิมลูกใหญ่เลยครับ อันนี้เป็น เนี่ยลูกทับทิม ส่วนผลไม้ โอ้โห นู่น หลานสาวกับป้าก็กำลังเลือกหนวดปลาหมึก จะไปย่างที่บ้าน วันนี้เยอะมาก เพราะว่า วันนี้ก็ 31 แล้ว จะสิ้นปี คืนนี้ก็น่าจะเคาน์ดาวน์กัน คนเลยเยอะ ตอนนี้ก็อยู่แมคโครแล้วครับ ถึงแมคโครกันแล้ว รถเยอะมากเลย ดูดิ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าแมคโคร ไปแล้ว เดินไปนู่น อาจจะสั่นจะได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น โอ้โห คนเยอะมากครับ
จบแค่นี้นะ พอแล้ว
อันนี้คนเยอะมากเลย โอ้โห รถก็แน่น คนเต็มเลยพี่น้อง ข้างใน เข้าข้างในต่อ รอใคร บอสมาด้วยเหรอ ไป โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ ดูดิครับ คนเยอะเนาะ เต็มเลย
น้องพูดกัน น้องบอสอยู่ทางไหนเลยเนี่ย
เออ รถก่อนนะ
ไม่มา
โอ้โห ของเยอะมาก แมคโครช่วงปีใหม่ คนจะแน่น คนเยอะนะ มาแล้ว หนูบอสมาหาแล้ว บอส สบายจังลูก
ใส่ง่วงนอน
มาแล้ว ไป
ไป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 
เข้ามาหลายคันนะ ไป หาอะไรบ้าง เอาพวกเป๊ปซี่
ไม่ได้เหรอ
เป๊ปซี่นะครับ เบียร์
ได้ไหม
ได้ เอาอะไรบ้างนะ กุ๊กไปไหนนะ กุ๊กออกไปแล้วเหรอ
ใช่ ไป อะไรนะ
ของเยอะมาก
ขอให้ท่านสมาชิกนำสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาชำระเงินภายในเวลา 4 นาฬิกาค่ะ ทางแมคโคร ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะแมคโครขอบคุณค่ะ Attention please, the Makro member everyone. For member wish to buy alcoholic beverages and do not have a your license.
อืม
Now there are 25 minutes left have member to bring alcoholic beverages. Bring the at 2 p.m. Makro open the inconvenience. Thank you for shopping at Makro.
ไป ไป
เป๊ปซี่หรือโค้กอร่อยพ่อ เป๊ปซี่หรือโค้กอร่อย
ได้หมดแหละไปกินหมด แล้วค่อยมาที่หลังก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยตัว
อันนี้อยู่ในแมคโครคนก็เต็มแล้วครับ คนเยอะมากวันนี้ หาที่จอดรถก็ไม่มี โน่นตรงนู้น โอ้โหหลานสาว กินอย่างเดียวฮะเนี่ย <laughs> กินอย่างเดียว
ของใช้ส่วนตัว ใส่ร้านหรือเปล่า
ผลไม้เต็ม ส้มครับ ลูกแต่ลูกที่สวย โอ้โหคนเยอะ คนเยอะมาก ผลไม้ตรงนี้ก็แผนกผลไม้ครับ
มาทางไหน
มีแต่ผลไม้แผนกแถวนี้
และทั่วไปเลยค่ะ
ผลไม้
สมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินของท่านกรุณาระวัง
เดี๋ยวเดินดูโซนผลไม้ก่อนครับ อันนี้ก็ ผลไม้อยู่แบ็คโคจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ทับทิมลูกใหญ่เลยครับ อันนี้เป็น เนี่ยลูกทับทิม ส่วนผลไม้โอ้โหแก้วมังกร น่ากินทั้งนั้นครับ อันนี้เขาเรียก สาลี นี่เป็นองุ่น
สวัสดีค่ะได้เป็นสมาชิกแมคโครท่านค่ะสำหรับท่านสมาชิกที่มีความประส จะซื้อสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราขณะนี้เหลือเวลาเพียง 20 นาทีค่ะ ขอให้ท่านสมาชิกนำสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โอ้โหกล้วยหอมทอง
นำมาชำระเงินภายในเวลา 14 นาฬิกาค่ะ
กล้วยหอม
ทางแมคโครต้องขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ
หอมแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
ในท่านสมาชิกแมคโครท่านค่ะ สำหรับท่านสมาชิก
หวีใหญ่มากเลยครับ
ที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราขณะนี้เหลือเวลาเพียง 20 นาทีค่ะขอให้ท่านสมาชิกนำสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำมาชำระเงินภายในเวลา 14 นาฬิกาค่ะ ทางแมคโครต้องขออภัยในความไม่สะดวกค่ะแมคโครขออีกค่ะ Attention please, dear Makro member everyone. For member who wish to buy alcoholic beverages and do not have a retail license, now there are 20 minutes left.
ไป โอ้โห โอ้โหมะม่วงเอ้ยไอ แตงโม
นี่แตงโมนี่ใหญ่มาก
โอ้
ว้าว หลานสาวคนสวยไปแล้ว
อันนี้เบอร์อะไรเดี๋ยวแม่จะซื้อให้ใหญ่
อันนี้ก็โซนอาหาร โซนอาหารพวก ปลานิลปลาก็อาหารสด หอยแครงอยู่ฝั่งนู้นครับ โซนอาหาร เอาอันนี้ไปย่างมัน
ข้าวหมึกอะไรอ่ะ
นั่นไง อยาก
หาถุงก่อน
หรือจะเอาโน่นเอาโน่นก็ได้ก็หนวดนั่น อันนี้โซนอาหาร นั่นก็เป็นปลาหมึก มีอาหารเยอะ เอาโน่นไหม หนวดตัวนั้น หนวดตัวนั้น คนเยอะมากครับ ส่วนมากปลาหมึกคนจะชอบไปย่าง นู่น หลานสาวกับป้าก็ กำลัง เลือก หนวดปลาหมึก จะไปย่างที่บ้าน โอ้โหคนเยอะมากครับท่านผู้ชม ในแมคโครนะครับเนี่ย อันนี้ก็ วันนี้เยอะมากเพราะว่า วันนี้ก็31แล้วจะสิ้นปี คืนนี้ก็น่าจะเคาน์ดาวน์กัน คนเลยเยอะ ก็เลยหาซื้ออะไรไปย่างกิน โอ้โห คนเยอะมากครับ มาแต่โกมางวดก่อนคนไม่เยอะขนาดนี้ครับแต่วันนี้คนเต็มเลย
ในเรื่องสมาชิกแมคโครนะคะไม่เป็นไรวันนี้
คนแน่นเลย
และเรื่องที่
วันนี้คนเยอะเนาะ
เยอะมาก
เออ
เดินจะชนกันไปแล้วเนี่ย
หาทางออกไม่มีเลย
ที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่มี 20 นาทีค่ะ
เดี๋ยวหาซื้อของให้ครบก่อนนะครับ คนเยอะ เดี๋ยวหมดก่อน
Or UOB Credit Card. Makro for inconvenience. Thank you for shopping at Makro.
โอ้โห คนเยอะมากครับท่านผู้ชม เพิ่งเคยเห็นนะครั้งแรก ที่แมคโครคนเยอะเต็มเลย
แมคโครสวัสดีค่ะเป็นท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะขณะนี้เหลือเวลาเพียง5 นาทีค่ะสำหรับท่านสมาชิกที่มีความประสงค์ซื้อสินค้า
ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารครับท่านผู้ชม โซนอาหาร พวกอาหารพวกไก่พวก หมู ปลาหมึก คนช่วงนี้วันที่31 ธันวาคม คนก็แห่กันมาซื้อ เพราะว่า คืนนี้ก็จะเคาน์ดาวน์กัน แต่ว่าคลิปนี้ก็จะลงให้วันที่ 1นะครับ แต่ว่าถ่ายคลิปนี้วันที่31ก็จะลงวันที่1
และสวัสดีค่ะเรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะ
คนเยอะมากเลย
ขณะนี้เหลือเวลาเพียง3 นาทีค่ะที่ท่านสมาชิก สามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีแอลกอฮอล์
ตอนนี้ลูกกับ
สำหรับท่านสมาชิกไม่มีเลย
เมียก็ซื้อ หมูอยู่ครับนู่นครับ
เพียงแค่และก็สี
กำลังซื้อหมู
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะขณะนี้เหลือเวลาเพียง2 นาทีค่ะที่ท่านสมาชิก
โอ้โหครับดูครับคนเยอะมาก อันนี้แมคโครแน่นเต็ม ทุกซอกทุกมุมเลย ครับวันนี้คนเยอะมากเลย นู่นครับ ไกลๆมันก็เยอะ ประวัติศาสตร์ของแมคโคร ดูคนเดิน นี่ก็ได้ไก่ ของกิน ได้อะไรลูกสาว โอ้ คนโคตรเยอะเลยนะ มาแต่ก่อนไม่เห็นเยอะขนาดนี้ อะไรบนดู พวกไข่พวกนี้ก็เยอะ นะ ออกมาทางนี้แหละ คนเยอะ ซื้อเลย อันนี้ก็ของกิน พวกมาม่าพวก นี่อยู่นี่หมดข้าว อันนี้ก็ได้ซื้อของ พวกหมูพวกไก่
ไปย่างกิน
เอาไปย่าง
ค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปย่างนะครับ
ไปรอ
เข้ามาแมคโครก็ได้เยอะอยู่ อ่ะ น่าจะครบละของ เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ครับ ถ้าไม่พอกันโน่น อันนี้ก็ครบแล้วก็เหลือเข้าจ่ายตังค์ สุดหล่อ นี่ลูกชายกับลูกเขย อ่ะ ตอนนี้ซื้อของครบแล้วครับ เดี๋ยวก็กำลังออกจากแมคโคร เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านอีกครั้งครับ ว่าจะทำอะไรกินบ้าง ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้โห คนเยอะสุดยอดเลยครับวันนี้ ที่แมคโครบุรีรัมย์ ของก็ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ค่อยมาซื้อใหม่ คนเยอะครับ เต็มเลย แล้วค่อยกำลังจะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้รอลูกเข้าห้องน้ำซื้อขนมอยู่ แล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ลูกสาวกำลังกดตู้ กำลังสั่งกินน้ำเลยลูก <coughs> รอ อ่ะ แล้วก็กลับบ้านกันนะครับ วันนี้ โอ้กลับบ้านกันนะครับ โอ้กว่าจะออกมาได้คนเยอะมากเลย ประวัติศาสตร์ คือว่าแล้วเนาะคนมาวันนี้ก็เป็น วันที่31คนเลยเยอะ วันนี้ก็เขาดาวกันน่าจะดึก คนมาซื้อของเยอะ ส่วนมากก็จะเป็น พวกหมูพวก เครื่องย่าง ขนของกลับบ้านแล้วครับ
มันชิ้นใหญ่มากค่ะ